เป็นจังหวะฟรีคิกของเพื่อนอิสระจังหวะนี้ว่าไง แต่ก็ยังไม่ผ่านกองหลังของเดอะ Net Cooper ตัดบอลได้ที่ สัจดีเดชผู้พันเน็ต ให้พี่สตอหมายเลข4พี่สตอว่าไงลากเลยกองกลางโอ้โห จังหวะสุดท้ายออกบอลไม่แม่นสำหรับพี่สตอ ลากเลยไปบอลได้สวยแล้วจังหวะนี้ ตัดบอลไม่ได้สำหรับเดอะ Net Cooper ตัดบอลตรงกลางสนาม ให้ทางด้านปีกซ้ายปีกซ้ายเดอะ Net Cooper ว่าไงเข้าไปแล้ว ก็ยังไม่ผ่าน ผู้เล่นของเพื่อนอิสระเป็นลูกทุ่มของเดอะ Net Cooper ทางด้านกราบซ้าย ทุ่มสั้นๆจังหวะนี้ให้หมายเลข6หมายเลข6มองหาเพื่อนจังหวะนี้คอสั้นๆทางด้านปีกซ้ายคอขึ้นมาหมายเลขกองหน้ากองหน้า โอ้โหท่านคุณหมอจรวดตัดบอลไม่ได้
ไปเลยไปได้เปลี่ยน
ยังได้บอลจังหวะยางวันยาจังหวะนี้ก็ยังไม่แม่นยำพอ เป็นลูกเตะขึ้นมาจากเขตประตูของเดอะ Net Cooper สูสีครับสูสีคู่นี้ มันแน่นอนครับรับรองครับแต่ละทีมนี้มีคุณภาพแน่นอนนะครับ ถึงจะ 40 ขึ้นถึงจะอาวุโสนะครับแต่มีพละกำลังมีการฟิตซ้อมนะครับฟิตซ้อมมาอย่างดิบดี ไม่ธรรมดาสำหรับการแข่งขันนะครับสำหรับแมตช์เดอะ Net Cooper ครับนะครับได้บอลอีกครั้งนี้เดอะ Net Cooper หมายเลข29โดนตัดฟาวไปตรงกลางสนามในแดนของเพื่อนอิสระ อายุ 40 ขึ้นนะครับแต่เด็กๆอายแน่นอนนะครับ สำหรับนักกีฬาทั้ง 4 ทีม ในเดอะ Net Cooper ครับครั้งที่ 1 จัดขึ้นโดยท่านสัสดีเนตนะครับท่าน ชัชวาลแก้วสีขาว สัสดีอำเภอธาตุพนมณสนาม NBC อาชีวะนาแก่ จังหวะนี้สับเลยมาใส่ตะกอนเลยนะครับก็เลยชิปจังหวะนี้ผู้เล่นเร็วๆโกโกโก เรียบร้อยเรียบร้อย ขึ้นนำไปแล้วนะครับจังหวะฟรีคิกครั้งแรกนะครับของเดอะ Net Cooper เปิดเข้าไปกึ่งยิงกึ่งเปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษผู้รักษาประตูใช้เท้าเซฟไว้ กระชอกออกมาโดนซ้ำเข้าไปโดยผู้เล่นหมายเลขอะไรครับ